เด็กหนุ่มคนนี้ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง โดยไม่คาดคิดว่าเพื่อนสนิทของเขาจะมาตกหลุมรักเขาเข้าจนได้ ฟางเป็นนักเรียน มัธยมปลาย และทุกคืนวันพฤหัสบดี เขาชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง โดยเฉพาะวันพฤหัสบดีนี้เป็นครั้งแรก ที่เขาสวมกระโปรงสั้น โชคร้ายที่ระหว่างทางกลับบ้าน มีตาแก่ล่ามคนหนึ่งเข้ามาตอแยเขา ชวนไปหาอะไรดื่ม ในตอนนั้นเอง ชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเพื่อนสนิทของเขา ลินคอน ก็เข้ามาช่วยไล่ตาแก่นั่นไป ลินคอนพยายามแนะนำหญิงสาว โดยไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของตัวเอง บอกว่าคราวหน้า ถ้าโดนรังแกอีกให้เตะไปเลย แถมยังบอกอีกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวที่จะเดินในซอยมืดๆแบบนี้ โดยไม่รู้เลยว่าฟางเลือกเส้นทางนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอใคร เนื่องจากพวกเขาไปทางเดียวกัน ลินคอนผู้เป็นสุภาพบุรุษจึงอาสาเดินไปเป็นเพื่อนหญิงสาว แต่โชคร้ายที่เธอดันไปเจอเพื่อนร่วมชั้นเข้า ดังนั้นหญิงสาวจึงผลักเขาไปติดกำแพงเพื่อไม่ให้ใครเห็น เมื่อสายตาสบกัน ฟางจึงตัดสินใจวิ่งหนี ออกไปจากถนนที่พลุกพล่านนั้น แต่ก่อนที่เธอจะไป ลินคอนก็สังเกตเห็นว่า หญิงสาวคนนั้นมีบางอย่างคล้ายคลึงกับเพื่อนสนิทของเขามาก เขาไม่มีทางจำผิดแน่ เพราะเป็นเพื่อนกับเพื่อนสนิทมานานกว่า 10 ปีแล้ว ฟาง สิ่งเดียวที่หญิงสาวคิดออกคือบอกไปว่า ฟางเป็นพี่ชายฝาแฝดของเธอ ส่วนเธอชื่อแพทริเซีย โอเค ไม่ใช่หรอก แต่ถ้าบอกว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดกันฉันก็เชื่อนะ ที่โรงเรียนลินคอนรู้สึกโกรธมาก เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองไม่เคยรู้ว่า เพื่อนสนิทมีน้องสาวฝาแฝดเพราะตลอดเวลาที่ไป ที่บ้านของฟางเขาไม่เคยเห็นน้องสาวของเพื่อนเลย ฟางจึงแก้ตัวว่าน้องสาวของเขาไปอยู่บ้านปู่ย่าตายายตั้งแต่เด็ก และพยายามจะเปลี่ยนเรื่อง ถึงอย่างนั้นเพื่อนของเขาก็ยังคงประหลาดใจที่ได้เจอผู้หญิงที่หน้าตาคล้าย กับเขามาก และด้วยเหตุนี้เขาจึงรบเร้าซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าให้แนะนำเธอให้รู้จัก ความอยากรู้อยากเห็นมัน กัดกินหัวใจจนทนไม่ไหว และอยากจะรู้จักเธอให้ได้ ดังนั้นคืนนั้นเขาจึงจะไปที่บ้านของเพื่อน แต่เมื่อได้ยินว่าน้องสาวมาอยู่บ้าน ลินคอนเลยคิดว่าพ่อแม่ของเพื่อนสนิทคงจะชอบลูกชายมากกว่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่น้องสาวของเขาถึงต้องไปอยู่กับปู่ย่าตายาย แม้ว่านั่นจะเป็นข้ออ้างที่ดีมาก แต่ฟางก็ไม่อยากให้พ่อแม่ของเขาดูเป็นคนไม่ดี เขาจึงโก้ขวานน้องสาวสุขภาพไม่ดี และเนื่องจากลินคอนเห็นว่าเธอกลับมาแล้ว เขาจึงคิดว่าเธอคงจะแข็งแรงดีแล้ว เพราะไม่อยากให้นัดเจอกันที่บ้าน พอถึงสุดสัปดาห์ฟางในลุคที่ดูเป็นผู้หญิงที่สุดก็ไปพบกับลินคอน โดยอ้างว่าพี่ชายของเธอไม่ว่าง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ลินคอนอยากจะไปดูหนัง หรือไปที่ร้านเกมเพื่อเล่นเกมสักหน่อย แต่หญิงสาวปฏิเสธ เพราะคุณแม่สุดที่รักของเธอ บอกว่าผู้หญิงต้องรีบกลับบ้านเร็ว ดังนั้นลินคอนจึงยืนยันที่จะไปส่งเธอที่บ้าน เพราะเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไปเล่นวิดีโอเกมกับเพื่อน เมื่อได้ยินดังนั้น ฟางจึงส่งข้อความไปบอกให้เขาซื้อเครื่องดื่มเข้ามาด้วย เขารีบกลับบ้านด้วยความเร็วแสง และสามารถเปิดประตูต้อนรับเพื่อนของเขาได้ในชุดอื่น และไม่มีวิกผม แถมยังบอกอีกว่าน้องสาวจะอยู่ในห้อง และไม่ลงมาเล่นด้วย กับพวกเขา ลินคอนจึงถือโอกาสเล่าให้ฟังว่า น้องสาวของเขาดูเหมือนจะไม่ชอบเขาเลย เพราะตลอดช่วงบ่ายที่อยู่ด้วยกัน เธอไม่พูดอะไรสักคำ และพอชวนไปดูหนัง เธอก็ปฏิเสธ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้จักกัน แต่ลินคอนก็อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอ เพราะในเมื่อเธอเป็นน้องสาวของเพื่อนสนิท เขาก็ถือว่าเธอเป็นกลายเป็นน้องสาวของเขา และถึงแม้ฟางจะขอให้เขาไม่ต้องสนใจเธอ เขาก็ไม่สามารถเก็บความตื่นเต้นที่มีต่อน้องสาวคนใหม่ได้เลย ดังนั้นเพื่อที่จะผูกมิตรกับเธอ เขาเลยจะให้ของขวัญอย่างต่างหูหรือกิ๊บติดผม แต่เมื่อได้เห็นท่าทีปฏิเสธของเพื่อน เขาก็คิดว่าเพื่อนคงกลัวว่าเขาจะมาแย่งน้องสาวไป เขาจึงปลอบใจโดยบอกว่า เขาสนใจเธอก็เพราะว่าเป็นน้องสาวของเพื่อนเท่านั้น และไม่มีวันคิดจะแย่งเธอไปเด็ดขาด ตามคำแนะนำของเพื่อน ทั้งสองก็พากันไปดื่มไวน์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆ ต่อมาลินคอนมาได้ที่ และก็เอาแต่ คิดว่าทำไมน้องสาวของเพื่อนถึงไม่ชอบหน้าเขา ทั้งๆที่ตอนเจอกันครั้งแรกเขาก็เป็นคนช่วยเธอไว้ ฟางที่เมาหนักมากก็โชคร้ายดันปฏิเสธว่า ตัวเองไม่มีน้องสาว และยิ่งไม่ใช่น้องสาวฝาแฝด เมื่อคิดว่าเขาคงลืมน้องสาวไป เพราะฤทธิ์เหล้าลินคอนเลยขอให้เขาโทรหาน้องสาวมาดื่มด้วยกัน ฟางที่กำลังกึ้มจื้มเลยเพล้อหลุดความลับทั้งหมดออกมา บอกว่าผู้หญิงในกระโปรงคนนั้นก็คือตัวเขาเอง และเขาไม่เคยมีน้องสาว เพราะคนที่ชอบใส่กระโปรงก็คือเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเขาตื่นสายจนเกือบไปเรียนไม่ทัน เขาจึงไปโวยวายใส่เพื่อนของเขา เพื่อนเลยถามกลับว่าทำไม น้องสาวของเขาไม่ปลุกเขา แถมยังถามชื่อน้องสาวเขาอีกด้วย เพราะถึงตอนนี้ลินคอนรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว และแค่อยากจะเล่นไปตามน้ำกับเพื่อนสนิทของเขาเท่านั้น ฟางพยายามจะแต่งชื่อขึ้นมา จนกระทั่งเพื่อนของเขาพูดขัด เพราะว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาเลยอยากจะใช้เงินค่าขนมเลี้ยงข้าวทั้งฟาง และน้องสาวของเขา หลังจากที่ตื้ออยู่นาน ในที่สุดฟางก็ยอมตกลง ในวันหยุดสุดสัปดาห์ น้องสาวบอกว่า พี่ชายของเธอจะตามมาสมทบทีหลัง ลินคอนเลือกที่จะไปกินบาร์บีคิว เพราะมันเป็นของโปรดของเพื่อนเขาน่ะสิ ขยิบตา แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาจะไปหากาแฟดื่มกันก่อน ระหว่างทางลินคอนชมว่า เธอหน้าเหมือนพี่ชายของเธอมาก นอกจากนี้ยังชื่นชมผมที่นุ่มสลวยของเธอ และเสื้อผ้าสวยๆ ที่เธอสวมใส่อยู่ พอมาถึงร้านกาแฟ ลินคอนก็แกล้งทำเป็นคุยโทรศัพท์กับเพื่อนของเขา ขณะที่ฟางอยู่ใน ห้องน้ำเพื่ออ้างว่าเขามาตามนัดไม่ได้เพราะปวดท้องอย่างรุนแรงลินคอนคงจะขำกลิ้งอยู่ข้างในแน่ๆหลังอาหารมื้อนั้นเขารู้สึกเสียใจที่น้องสาวของเพื่อนไม่ยอมคุยกับเขาสักคำเพราะทั้งๆที่ออกเดทด้วยกันมา หลายครั้งก็น่าจะสนิทกันมากขึ้นแล้วถึงแม้ว่าเธอจะอ้างว่าขี้อายก็ตาม เมื่อบังเอิญเจอกับเพื่อนร่วมชั้นผู้หญิง ลินคอนก็ช่วยแก้ต่างให้ โดยบอกว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนธรรมดาทั่วไปเนื่องจากเพื่อนกลุ่มนั้นกินข้าวกันมาแล้วพวกเธอจึงแยกย้ายกันไปแต่แน่นอนว่าเพื่อนๆของเขาก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นคือสาวในแบบที่ลินคอนชอบและ นั่นคือเหตุผลที่เขาปฏิเสธคนที่ชื่อเสี่ยวหยวนและเรื่องที่เขาเข้ากอดเธออย่างกระทันหัน น้องสาวของเพื่อนสนิทของเขาประหลาดใจมากซึ่งลินคอนอธิบายว่ามันคงจะยุ่งยากมาก หากต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า เพื่อนร่วมชั้นอย่างฟางมีน้องสาวฝาแฝดเพราะขนาดตัวเขาเองยังประหลาดใจอย่างมากในห้องเรียนพวกเพื่อนผู้หญิงก็เอาแต่พูดถึงเรื่องที่ลินคอนมีแฟนสาวผมดำและตัวสูงมากฟางได้ยินทุกอย่างจนกระทั่งเสี่ยวหยวนคนดังกล่าวปรากฏตัวขึ้นเพื่อถามเขาเกี่ยวกับแฟนของลินคอน เพราะในฐานะเพื่อนสนิทเขาย่อมต้องรู้เรื่องดีที่สุดแต่ฟางก็ปฏิเสธ ว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ในขณะที่เธอก็ยังคงตื้อไม่เลิก เมื่อลินคอนมาถึง เขาก็แปลกใจ ที่เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เพื่อนร่วมชั้นของเขาก็เลยถามว่าเขามีแฟนแล้วหรือยังและผู้หญิงที่เขากอดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นใครถึงแม้ว่าลินคอนจะจำเรื่องการกอดไม่ได้เลยฟางก็ช่วยเตือนความจำเขาเรื่องที่กอดกันเมื่อวันเสาร์ตอนที่พวกเขากินข้าวเสร็จแล้วใช่แล้วอ้าวล่ะเขาบอกว่าแค่ช่วยปิดบังให้เฉยๆเพื่อนทั้งสองคนก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อรู้ตัวว่าเผลอหลุดข้อมูลไปเยอะมากไม่มีใครเก็บความลับอยู่เลยสักคนฟางรีบแก้ตัวทันทีโดยบอกว่าน้องสาวของเขาเป็นคนเล่าให้ฟังและพอได้ยินคำว่าน้องสาวซิลหยวนก็เลยถามว่าพวกเขากำลังคบกันอยู่เหรอแต่ฟางก็ปฏิเสธเธอจึงหันไปถามลินคอนอีกครั้งและเมื่อเขาก็ปฏิเสธเหมือนกันหยวนก็เลยคิดว่าตัวเองยังมีโอกาสกับเขาอยู่ลินคอนจึงปฏิเสธเธอไปอีกครั้งโดยบอกว่าเขาไม่มีเวลาไปเที่ยวและอยากจะตั้งใจเรียนเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าเด็กสาวคนนี้จะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่มีเวลาไปเที่ยวกับเธอทั้งๆที่ยังเห็นเขาเล่นอยู่กับฟางได้ทั้งวัน ดังนั้นข้ออ้างที่ง่ายที่สุดที่เขานึกออกก็คือ เขาบอกว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้ว และคนนั้นก็คือ ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องสาวของฟางที่เขาหลงรักนั่นเองเมื่อทนไม่ไหวเซียวหยวนจึงอ้อนวอนฟางเพื่อที่จะได้เจอกับน้องสาวของเขาพอได้เห็นหน้าเธอเซียวหยวนก็แทบล้มทั้งยืนด้วยความประหลาดใจที่เห็นว่าเธอหน้าตาเหมือนกับพี่ชายของเธอเป๊ะๆเธอจึงถามลินคอนว่าไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอที่ไปหลงรักคนที่หน้าตาเหมือนกับเพื่อนสนิทของตัวเองเพราะมันก็เหมือนกับว่าเขากำลังชอบตัวฟางเองเลยไม่ใช่เหรอน้องสาวปฏิเสธ ว่าเธอจะไม่ยอมรับความรู้สึกของเขา ซึ่งเซียวหยวนไม่เชื่อเลย เพราะลินคอนทั้งหล่อและยังเป็นเพื่อนสนิทของพี่ชายเธออีกด้วยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้วเซียวหยวนที่ชอบยุแยงก็เลยบอกกับลินคอนว่าเขาถูกปฏิเสธแล้ว แต่เขาก็ตอบกลับไปว่า เขาจะไม่ยอมแพ้ทำให้เพื่อนร่วมชั้นของเธอ สงสัยว่าที่เขาชอบผู้หญิงคนนั้น ก็เพราะว่าเธอหน้าเหมือนเพื่อนของเขานั่นเอง และเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ ฝั่งน้องสาวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกเธอมาช่วยปฏิเสธเพื่อนร่วมชั้นของเขา แถมเธอยังไม่คิดว่าเขาจะชอบเธอ จริงๆ ระหว่างที่กำลังกระซิบกระซาบกันอยู่เสี่ยวหยวนก็เข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขาสองคน เพราะถึงแม้ว่าลินคอนจะปฏิเสธเธอไปแล้ว เธอก็ยอมรับไม่ได้ที่เขาไปชอบคนที่มีใบหน้าเหมือนกับฟาง เพราะมันเหมือนกับว่าเธอกำลังพ่ายแพ้ให้กับเขาเลย เมื่อพูดแบบนั้น ลินคอนก็ไม่เห็นว่าการพ่ายแพ้ให้กับฟางมันจะเสียหายตรงไหน เพราะสำหรับเขาแล้วไม่มีใครสามารถเทียบกับเพื่อนสนิทของเขาได้ในขณะเดียวกัน ฟางก็รู้สึกซาบซึ้งใจมาก เพราะถ้าเขามีน้องสาวจริงๆล่ะ ก็เขาคงจะยอมให้ เธอแต่งงานกับเขาแน่นอน ในเมื่อฟางคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับลินคอน เพื่อนร่วมชั้นของเขาก็เลยอยากจะสร้างความแตกแยกระหว่าง ว่าที่คู่รักคู่นี้ แต่พอเห็นว่าเธอซาบซึ้งไปด้วย ก็เลยไม่เข้าใจ จนกระทั่งน้องสาวอธิบายให้ฟังว่า เมื่อเพื่อนสนิทมีแฟนแล้วก็ต้องลืมเพื่อนไป เมื่อเห็นว่าน้องสาวของฟางดูเข้าอกเข้าใจ เซียวหยวนก็มองว่าเธอเป็นพวกสาว pick me girl และชัดๆ ที่ยอมให้แฟนในอนาคตของตัวเองไปเล่นกับเพื่อนได้ทั้งวัน และนั่นก็ทำให้เธอเข้าใจว่าน้องสาวคนนี้สามารถยอมรับลินคอนได้ ถึงแม้ว่าสำหรับเขาและพี่ชายจะสำคัญกว่าก็ตาม เมื่อจับได้ถึงเจตนาที่แท้จริงของอีกฝ่าย ทั้งสองก็เลย เปิดศึกจิกหัวตบกัน จนกระทั่งวิกผมหลุดลอยออกมา และลินคอนก็รีบเข้าไปปิดหน้าของเขาไว้ทันที เพื่อปกปิดตัวตนของเพื่อนสนิทเอาไว้ แต่ถึงจะมีวิกผมลอยเคว้งอยู่ก็ตามเซียวหยวนก็ยังอยากให้ผู้หญิงคนนั้น ออกไปจากอ้อมแขนของลินคอน ในขณะเดียวกันฟางผู้น่าสงสารก็เห็นจุดจบชีวิตในสังคมของตัวเองลอยมาอยู่ตรงหน้า ในขณะที่หน้าของเขายังคงถูกปิดอยู่ ลินคอนต่อว่าเซียวหยวนที่มาดึงผมของเธอ ถึงแม้มันจะเป็นแค่วิกก็ตาม และถึงแม้ว่า หญิงสาวจะบอกว่าน้องสาวของฟางเป็นพวกเสแสร้ง ลินคอนก็ยังยืนกรานให้เธอขอโทษ และเมื่อเธอขอโทษแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป หลังจากการพบเจอที่ไม่น่าพอใจนี้ แต่ฟางก็ยังคงตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าลำบากใจมาก เรื่องมันแย่เพราะเพื่อนของเขาอยู่ด้วย เขาเลยพยายามจะหนี แต่ก็เปล่าประโยชน์ เพราะเพื่อนของเขาลากเขาไปที่ซอยเปี่ยว เพื่อไม่ให้ใครเห็นขณะที่เรียกรถแท็กซี่ เมื่อรู้ว่าลินคอนรู้ว่าเป็นเขา ลินคอนก็เล่าให้ฟังว่า ครั้งล่าสุดที่พวกเขาดื่มกันที่บ้านของเขา ฟางเป็นคนพาไปดูตู้เสื้อผ้าทั้งตู้ที่เต็มไปด้วยกระโปรงสั้นๆ และถึงแม้ว่าในตอนนั้นเขาจะตกใจมาก แต่เขาก็เข้าใจว่าพวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน และตัดสินใจว่าจะสนับสนุนรสนิยมของเขา ฟางรู้ดีว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ลินคอนรู้ว่าน้องสาวของเขาไม่มีอยู่จริง และการที่เขาอยากจะเจอน้องสาวก็เป็นแค่การแกล้งเขาเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะโดนบีบคออยู่บ่อยๆ ลินคอนก็ขอโทษ โดยบอกว่าเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้เพื่อไม่ให้ฟางต้องอับอาย เพราะเขาเชื่อจริงๆว่าเพื่อนรักของเขาดูดีมากในชุดผู้หญิง ที่บ้านถึงแม้ว่าฟางจะโกรธ แต่ลินคอนก็ให้ความมั่นใจกับเขาว่า จะไม่มีใครรู้ความลับเล็กๆน้อยๆของเขา ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนเรื่องคุย และอยากรู้ว่าฟางจะออกไปข้างนอกในชุดผู้หญิงวันไหน เพื่อที่ครั้งหน้าพวกเขาจะได้ออกไปด้วยกัน และเขาจะช่วยบังหน้าให้ ถ้าบังเอิญไปเจอคนรู้จักเข้า เพราะว่ายังไงซะ พวกเขาก็เป็นเพื่อนรักกัน และถ้าไม่ไว้ใจเขา แล้วจะไปไว้ใจใครได้อีกล่ะ ฟางจะแต่งตัวสวยออกไปข้างนอกทุกๆ วันพฤหัสบดี เพราะตามถนนทางไม่ค่อยมีคนเยอะ ส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์จะไม่ออกไป เพราะอาจจะเจอคนรู้จักได้ ลินคอนที่ดูจะตื่นเต้นกว่าฟางซาอีกตัดสินใจว่าตั้งแต่นี้ไปพวกเขาจะออกไปด้วยกัน เพราะตั้งแต่ที่เขาค้นพบความจริง เขาก็คอยสังเกตชุดเดรสของผู้หญิงมาตลอด ถึงขนาดถ่ายรูปชุดหนึ่งมา เพื่อให้ฟางได้ใส่ชุดแบบเดียวกัน และไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีคอลเลกชันเสื้อผ้าที่ตั้งใจจะซื้อให้ฟางในเร็วๆนี้ เพื่อให้เขาได้ลองใส่ด้วย ที่โรงเรียน ลินคอนยังคงตื่นเต้นไม่หาย เขาเอาแบบชุดเดรสต่างๆ มาให้ฟางดู เพื่อใส่ในวันที่พวกเขาจะออกไปด้วยกัน เพราะเขามั่นใจมากกว่าฟางจะต้องดูดีในชุดพวกนั้นแน่ๆ ในขณะเดียวกันฟางกลับอยากให้เพื่อนมองว่าเขาเป็นตัวประหลาดซะมากกว่า เพราะความตื่นเต้นของเพื่อนกำลัง ทำให้เขาลำบากใจ เพื่อนของเขายังคงตื้อไม่เลิกหลังเลิกเรียน แต่ มาถึงจุดนี้ฟางก็ทนไม่ไหวแล้ว ถึงอย่างนั้นลินคอนก็ยังอยากเห็นเขาใส่กระโปรง และถ้าไม่อยากออกไปข้างนอกที่บ้านของเขาก็ได้ ใส่ให้เขาดูคนเดียวก็ได้ ในห้องนอนของลินคอน ฟางกำลังลองเสื้อผ้าบางชุด แต่เพราะว่าเขาไม่มีหน้าอก มันก็เลย ไม่เต็มช่วงคอเสื้อ เขาก็เจอปัญหาเดียวกันกับกระโปรงที่ไม่ใช่ไซส์ของเขา ถึงอย่างนั้นลินคอนก็ยังมีเสื้อผ้าเยอะแยะ แต่ฟางเหนื่อยแล้ว แถมเขาก็ไม่ได้ชอบชุดเดรสพวกนั้นเลยด้วยซ้ำ พอเห็นว่าเพื่อนของเขาอยากจะซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงเพิ่มอีก เขาก็เลยแนะนำให้ไปหาแฟนสาวแล้ว ซื้อชุดเดรสให้เธอใส่แทน แต่สำหรับ ลินคอนแล้ว การเห็นผู้หญิงใส่กระโปรง มันไม่น่าสนใจเลย เพราะการได้เห็นเพื่อนของเขา ใส่มันน่าสนใจกว่าเยอะ กลับมาที่โรงเรียน พวกเขาวางแผนจะไปร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กันสุดสัปดาห์นี้ แต่ลินคอนอยากให้เพื่อนรักของเขาไป ในชุดกระโปรง เพราะพักหลังๆนี้เขาอยากเห็นฟางแต่งหญิงมาก ถึงแม้ว่าฟางจะมองว่ามันเป็นความคลั่งไคล้ของเพื่อน ที่อยากเห็นเขาใส่กระโปรง ลินคอนก็พยายามเกลี้ย กล่อมว่าถ้าบังเอิญเจอคนรู้จักเข้า เขาจะบอกว่าฟางเป็นน้องสาวของเขา ในตอนนั้นเองมีนักเรียนหญิงสองคนในชุดกระโปรงเดินผ่านไป ลินคอนเลย สงสัยขึ้นมาว่า เพื่อนของเขา เคยคิดอยากจะใส่เครื่องแบบนักเรียนหญิงบ้างไหม และจากสีหน้าของฟางเขาก็ยืนยันความสงสัยของตัวเองได้ทันทีทำได้ยังไงน่ะเหรอ ลินคอน ไปเอาชุดเครื่องแบบของลูกพี่ลูกน้องมา และเพราะว่าเขาใจร้อน อยากจะเห็นมากเขาเลยให้ฟางลองใส่ในห้องเรียนของโรงเรียน เลยทีเดียว อีกอย่างตอนนั้นก็เย็นมากแล้ว เลยไม่มีนักเรียนคนไหนเหลืออยู่ ในขณะที่ฟางกำลังแปลงโฉมอยู่นั้น พูดได้เลยว่าลินคอนตะลึงงันเมื่อเห็นขาของเพื่อนเขา ซึ่งมันแปลกมากสำหรับเขา เพราะเขาเคยเห็นเพื่อนเปลือมา ฟางใช้โอกาสที่ได้ใส่เครื่องแบบถ่ายรูปน่ารักๆไว้เยอะแยะเลย ขณะที่เบื้องหลังลินคอนก็ได้ แต่หวังว่าเพื่อนสนิทของเขาจะเป็นผู้หญิง พอได้ยินคำพูดแปลกๆของเขา ฟางก็เลยถามเพื่อนว่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงขึ้นมาจริงๆ เขาจะสนใจเธอบ้างไหม แน่นอนสิ ลินคอนตอบ เพราะเขาไม่ค่อยถูกชะตากับคนอื่น แต่ถ้าเป็นฟาง พวกเขาคงมีรสนิยมคล้ายกันหลายอย่าง และคงเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าคำพูดของเขาจะเป็นแบบนั้น ฟางก็ยังคงเป็นผู้ชาย อีกอย่างเขายอมรับว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็คงไม่คบกับเพื่อนตัวเอง เพราะว่าเขาไม่ใช่สเปคของเขา ลินคอนที่ตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่าใครคือสเปคในอุดมคติของเขา ฟางจึงยกตัวอย่างหัวหน้าห้องว่าเป็นคนเรียนดี และดูถูกต้องเหมาะสม แถมยังเคยได้ยินเพื่อนผู้หญิงพูดกันว่าในอนาคต เขาจะเป็นสามีที่ดีได้แน่ พอนึกถึงหัวหน้าห้อง ลินคอนก็ไม่คิดว่าหมอนั่นจะดีไปกว่าเขาตรงไหน ดังนั้นพวกเขาก็เริ่มเถียงกันจนกระทั่งหัวหน้าห้องปรากฏตัวขึ้นมา เขาอยากรู้ว่าทำไมลินคอนยังอยู่ในห้องเรียน และที่สำคัญกว่านั้นคือทำไมถึงมองเขาราวกับอยากจะต่อย ลินคอนไม่ได้อยากต่อยเขา เขาแค่อยากจะถามคำถามเล็กๆน้อยๆว่าเขาชอบผู้หญิงแบบไหน ฟางอยากจะหนีออกจากห้องเรียน แต่เพื่อนของเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือเลย จนกระทั่งหัวหน้าห้องจับได้ว่าเขามาขัดจังหวะช่วงเวลาโรแมนติกของทั้งคู่ และนั่นคือเหตุผลที่ลินคอนโกรธมาก แต่เพราะเขาเป็นคนดี เขาจะไม่บอกใครตราบใดที่ทั้งคู่ย้ายไปที่อื่น เพราะว่าห้องเรียนเป็นสถานที่สำหรับเรียนรู้ ก่อนจะไป ลินคอนอยากรู้ว่าผู้หญิงที่อยู่กับเขาใช่ สเปคของหัวหน้าห้องหรือเปล่า แต่เธอปฏิเสธ เพราะเธอนะสูงเกินไป ส่วนเขาชอบคนตัวเตี้ย ลินคอนจึงรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินคำพูดของเพื่อน และเมื่อออกมาที่ทางเดิน เขาก็พูดเยาะเย้ยฟางว่าหัวหน้าห้องไม่ได้ชอบเขา เหมือนกับที่เสี่ยวหยานทำกับเขาเลย หัวหน้าห้องเดินออกมา จากห้องเรียนเพื่อเอาเสื้อผ้าที่พวกเขาลืมไว้มาให้ ซึ่งก็คือเครื่องแบบของฟาง เมื่ออยู่ใกล้กันขนาดนั้น พวกเขาก็สบตากัน จนกระทั่งลินคอนเข้ามาบังเพื่อนรักของเขาไว้เพื่อจะได้รีบวิ่งหนีไป ฟางมั่นใจว่าหัวหน้าห้องจำเขาได้แล้ว ชีวิตของเขากำลังจะจบสิ้น และทั้งหมดเป็นเพราะความผิดของลินคอน แต่เขาก็มีแผน เขาจะบอกหัวหน้าห้องว่านั่นคือน้องสาวฝาแฝดของเขา และเขาก็จะเชื่อเหมือนกับที่เขาเคยเชื่อ แม้จะพยายามแค่ไหน หัวหน้าห้องก็จำได้แม่นจากทะเบียนนักเรียนว่าฟางเป็นลูกคนเดียว แต่ถึงแม้ลินคอนจะพยายามอธิบาย หัวหน้าห้องก็ยังสงสัยว่าลินคอนหาแฟนสาว ที่หน้าตาคล้ายกับเพื่อนสนิทของตัวเอง เพราะว่าเขากำลังหลงรักเพื่อนคนนั้นอยู่ สำหรับฉันแล้ว หัวหน้าห้องต้องเป็นพวกเราชาววายและอ่านยาโออีเยอะแน่ๆลินคอนแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง แต่ก็ยอมรับว่าถ้าฟางเป็นผู้หญิงเขาก็อาจจะชอบเธอได้ เพราะพวกเขามีรสนิยมเหมือนกัน แถมยังดูน่ารักมากในกระป๋อง แต่เพราะเขาเป็นผู้ชาย มันเลยเป็นไปไม่ได้ หัวหน้าห้องจึงแนะนำเขาว่า ในความรักเพศไม่สำคัญ เพราะสำหรับเขาแล้ว คนที่เขาชอบจะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิงก็ไม่สำคัญ นอกจากนี้ ถ้าเขาชอบฟาง เขาก็จะบอกไปตรงๆ และไม่ไปมองหาผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายเขาหรอก ลินคอนคว้าคอของหัวหน้าห้อง เพราะเขาชอบฟาง และถึงแม้ว่าหัวหน้าห้องจะแค่ยกตัวอย่าง แต่เจ้าคนบ้านี่ก็ไม่ เขาทนไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน ที่ลานโรงเรียน ฟางอยากรู้ว่าท่านประธานเชื่อเรื่องน้องสาวฝาแฝดของเขาหรือเปล่า แต่เพื่อนรักของเขากลับหึงจนหน้ามืด และไม่ยอมพูดอะไรเลย ดังนั้นเขาจึงต้องไปคุยกับท่านประธานด้วยตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และแทนที่จะได้เคลียร์เรื่องเข้าใจผิด ท่านประธานกลับบอกฟางว่าลินคอนชอบ เขาฟางแทบสำลักกับสิ่งที่ได้ยินและไม่เชื่อคำพูดนั้น ท่านประธานจึงยืนยันจากสิ่งที่เขาเห็นมากับตาตัวเอง แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกต้องไหมที่จะเล่าสิ่งที่เห็น จากไกลๆ ลินคอนเห็นทั้งสองคนดูสนิทสนมกันมาก จนกระทั่งเขาเดินเข้าไปเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ด้วยความประหม่าฟางจึงเดินจากไปพร้อมกับท่านประธานโดยอ้างว่าจะไปส่งหนังสือ ตอนนี้เองเขาก็เข้าใจแล้ว ว่าทำไมลินคอนถึงชอบเห็นเขาสวมกระโปรง และทำไมถึงอยากให้เขาเป็นผู้หญิง แต่เขาก็ยังยอมรับความจริงไม่ได้สำหรับท่านประธานมันง่ายมาก ถ้าชอบก็แค่ยอมรับ ถ้าไม่ชอบก็แค่ปฏิเสธ แต่เพราะฟางอยากรักษามิตรภาพเอาไว้ เขาจะแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย และพวกเขาก็จะยังเป็นเพื่อนกันต่อไป ที่บันได ส่วนเจอลินคอนที่ทำหน้า เหมือนกำลังจะไปก่ออาชญากรรม หรือว่าน้องสาวของฟางจะหักออกเขา แล้วหนีไปกับผู้ชายคนอื่น หลังจากนั้นไม่นาน ฟางพยายามหนีจากเพื่อนของเขา แต่ก็ถูกจับตัวไว้ได้ และลินคอนอยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกับท่านประธานมาตลอดบ่าย เพราะตอนที่เขาปรากฏตัว ทั้งสองคนก็ดูเหมือนไม่อยากให้ เขาได้ยินบทสนทนา ฟางสะบัดแขนออกจากลินคอน แต่อีกฝ่ายก็ดึงเขากลับไปแล้วจับใบหน้าของเขาไว้ ในตอนนั้น ฟางคิดว่าเพื่อนของเขากำลังจะสารภาพรัก และมิตรภาพของพวกเขากำลังจะจบลง ด้วยเหตุนี้เขาจึงพยายามทำให้ลินคอนใจเย็นลงเพื่อให้คิดดีๆ ก่อนจะพูดอะไรออกมา แต่ลินคอนไม่ให้ความร่วมมือเลย และเมื่อเห็นพฤติกรรมแปลกๆ ของเพื่อนรัก เขาก็ถามคำถามสำคัญออกไป ว่าฟางกำลังคบกับท่านประธานอยู่ใช่ไหม เมื่อได้ยินคำถามนั้น ฟางก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าโง่ นี่ถึงพูดว่าเขากำลังคบกับท่านประธาน ลินคอนจึงเตือนความจำว่า ก่อนหน้านี้ฟางเคยบอกว่า ถ้าตัวเองเป็นผู้หญิงจะคบกับท่านประธาน แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้หญิง และก็ไม่ได้ ชอบท่านประธาน ด้วยเหตุนี้ ลินคอนจึงโล่งใจ และไม่รอช้าที่จะถามต่อว่าแล้วฟางชอบใครกันแน่ ซึ่งฟางก็ตอบกลับไป โดยไม่ทันคิดว่าคนที่เขาหลงรักก็คือลินคอนนั่นเอง และแล้วเราก็ขอจบ part 2ไว้เท่านี้ก่อน ในตอนหน้าลินคอนจะแสดงเจตนาที่แท้จริงของเขากับเพื่อนรัก ให้เราได้เห็นกัน ระหว่างที่รอก็สามารถไปที่ Facebook ของฉันได้นะ ซึ่งกำลังอัปเดตตอนต่างๆ อย่างเรื่องจริงสิ Kiss Me If You Can และมังงะเรื่องอื่นๆที่กำลัง on air อยู่